สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่เคารพรักกันด้วยละกันนะครับ วันนี้ก็ผมKTUFFD ก็วันนี้ จะพาท่านผู้ชมให้เป็นเสียงรบกวนขอไปนิดนึงนะครับ จะพาท่านผู้ชมนะครับ ไปเล่นเกมกันในหน้า FREEFIRE นะฮะวันนี้ FREEFIRE มีอัปเดตใหม่ครับ ไปดูกันนะฮะ ใน FREEFIRE อัปเดตใหม่เยอะมากเลยครับ ไปดูกัน ดูเหมือนว่า FREEFIRE ซีซั่นนี้ patch นี้ รู้สึกกิจกรรมแรกครับเป็นกิจกรรมของไทยชนคนพ้นโลกนะครับ แต่ทีการันตีถาวรนะฮะนี่ นะครับ เป็นของเซตนี้ครับไอวอล นี่ครับหมาป่ามันเป็นส่วนของกอซ่า แล้วก็ ผ้าป่าเขียวนะครับกลับมาอีกรอบ ส่วนของสเก็ตบอร์ดตัวนี้นะครับ ของกระดูก สกิลไกเดอร์ครับก็เป็นส่วนของกระเป๋านะครับ ให้ดูนะครับมานี่กีตาร์นะฮะ นี่นะครับ ประมาณนี้เลย นะครับก็มาโดยส่วนหนึ่งครับ เป็นส่วนของท่าทางใหม่ครับ นี่ครับท่าทางในปืนยิงครับ เป็นปืนขอดนะครับ แล้วส่วนนะครับ Booyah Day นะครับ อันนี้ผมหมดตู้เลยนะครับ ก็สามารถมาจับจองเป็นเจ้าของได้แล้วครับ กับ ของใน patch นี้ ส่วนของตู้ Diamond Royale นะครับ นี่ครับ ก็หมดเยอะเหมือนกันนะครับใบนี้ ก็พอสวยพอสมควร ส่วนของ skin ปืนใหม่นะครับ skin ปืนฮิวนะครับ ปืนนี้ นะครับ ก็ถือว่าใครที่ชอบเล่นก็ เหมาะมากเลยนะครับสำหรับการจับจองเป็นเจ้าของ ในส่วนของชุดตู้ EVO นะครับ เป็นสองเซตนี้นั่นเองนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ใครมีก็ สามารถมาจับจองเป็นเจ้าของได้แล้ว สามารถซื้อได้เลยครับในส่วนของปืน AN94 เหมือนกันนะครับ ก็จะประมาณนี้เหมือนกัน เป็นส่วนของจันทราสองหน้านะครับ นี่ จันทราสองหน้าเอาไปส่วนของโกโรยอครับ ชุดผู้หญิงชุดใหม่นะครับ ก็สามารถมาสุ่มกันได้แล้ววันนี้ นะครับขอไปดูก่อนคุ้มค่า กว่าขายในปัตตภีนะครับ ก็จะประมาณนี้ นี่นะครับ เข้าไปฮะ เข้าไม่ได้ฮะ ไปไหนก็เรื่องของรองเท้าหมีครับ ใครอยากได้ก็มาสามารถมาสุ่มได้แล้วครับ ที่นี่ ก็จะแลกเปลี่ยนประมาณนี้เลยนะครับใครที่อยากได้ ก็สามารถมาสุ่มแลกกันได้เลยนะครับ ในส่วนของกิจกรรมก็อยู่ส่วนนี้นั่นเองนะครับนี่ กิจกรรมใหม่นะครับ ก็สามารถมาเล่นกันได้เลยนะครับ เป็นเซตของผู้หญิง แล้วก็เป็นส่วนของตรา นี่ครับบัตร diamond สามารถเชิญเพื่อนมาเล่นได้เลยนะครับ ส่วนของรางวัล login นะครับมารอรับ ได้ครับสเก็ตบอร์ดนะครับ ในส่วนของ ทองครับ อันนี้ กิจกรรมนี้ก็สามารถเล่นได้แล้วครับ รับลูกเต๋าตรงนี้นะฮะ แล้วก็ไปเล่นกัน ส่วนของตัวนี้นะครับ นี่ที่ผมบอก นะครับก็จะเป็นส่วนของกิจกรรม ฐานลับคนปล้นโลกเหมือนกันนะครับก็จะมานี้นี่อันนี้นะครับเป็นฐานทัพ คนปล้นโลก ก็จะประมาณนี้นะครับกิจกรรมนี้เหมือนกันฮะนี่ครับสเก็ต สปอร์ตนะครับ สามารถมา เล่นกิจกรรมและรับได้เลยและเป็นส่วนของทับมันนี่นะฮะ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับใครที่อยากได้ มาสุ่มกันได้แล้วครับวันนี้ก็ไม่ใช่เขาวันนี้ก็จะมาสุ่มห้องไปกัน สุ่มห้องไปนะฮะดูกันนะครับว่าเราจะเจอหรือเปล่า
อายุ
สวัสดีครับ
เกิด 2010ค่ะ
ทำไม
ทุกคน
<coughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่อุ่น
สวัสดีค่ะ
หนูโคตรหัวร้อน
บ๊ายบาย
สวัสดี
ทำได้ไง
สวัสดีครับพี่ชายสวัสดีครับพี่ชาย
รอ มีพ่อทำร้ายพวก
เฮ้ยพี่ชายพี่ชายชื่ออะไรหรอ
เป็นผู้หญิงไอ้สัส
อ้าวเหรอเอาผมไม่อยากพูดคำหยาบพี่ ไม่เอาไม่น่ารักนะไม่น่ารักเลย พี่ชาย
Sorry ค่ะ sorry
พี่สาวชื่อยายหรอ
ซื่อคำพีค่ะ
หืม
เรียกหัว
พี่สาวพี่
ซื่อซื่อ ซื่อที่รักค่ะซื่อที่รัก
อ๋อพี่ที่รักที่รักชื่อเอ้ยที่รักอายุเท่าไหร่หรอ
ว่าซานกูนะทอ
อิงคุยมากเลยเมื่อกี้กูบอกว่าเบาๆเบาๆบักไห่ย่างออกมาไม่ใช่
ที่รักที่รักอายุเท่าไหร่หรอ
อายุ11ค่ะเด็กน้อยสมองกองแกงค่ะรัก
สาวพี่สาวรู้จักช่อง YouTube ช่องนี้ไหมพี่
อ่า
ช่องเนี้ย
เขามาทดลอง
เขาชื่อ
บ่ รู้จักสูบ่ได้ทดลองจักเที่ยกูบ่ได้เล่น YouTube อ่ะเออ
มาแตกทำไมข้อยคร้านไปส่องห้วย
ใจเย็น ใจเย็นดิพี่น้องทุกคนนะจ๊ะใจเย็นพี่น้องทุกคน นะ
แม่ง
ใจเย็นใจเย็นนะจ๊ะจ๊ะจ๊ะเก็บไป
เหี้ย กูละท้อไม่เห็นเสียงไปอยู่
อะทำไมผมผิดอะไรพี่น้องทุกคนรับผมหรือเปล่ารับผมไหม รับผมไหม
เอา
อะทำไมไรฮะ กูเป็นไร
อุ้ยปิดอุ้ยลืมปิดใหม่
ทุบด้วยดาบจ่ายเข้าไป
พี่อุ่นมีคนทักมา
ไม่เป็นไรไปแล้วไปแล้ว
ตอนไหน ออกมาเป็น
โอเคครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็ ผ่านไปทำหนึ่งทีมก็รู้สึกว่า เขาโฆษณาขายอะไรก็ไม่รู้เอาใหม่ทีมใหม่ทีมใหม่ฮะ นี่ฮะ สวัสดีครับสวัสดีครับ พี่สาวครับพี่โรครับพี่สาว พี่สาว
เราเป็นกะเทยนะ
พี่ชายรู้จักช่อง YouTube ช่องนี้ไหมพี่
ช่องไหน
ช่องเนี้ยช่องแบบ เขาไม่ดังอะพี่เขากำลังหัดทำอยู่อะ ช่องเนี้ย แบบว่า เขาแบบทำคลิปแบบกวนตีนนิดหนึ่งอะพี่ เขาไม่มีอะไรทำ
ไม่เคยไม่เคยเห็นนะ
อ๋อเอ้ยพี่ไปกดติดตามเขาด้วยนะพี่
เป็นคนติดตามให้ค่ะ
พี่เอ้ยขอบคุณครับ
หนึ่ง
พี่รู้จักคนนี้ไหมพี่เดี๋ยวผมเรียกเพื่อนผมมาแป๊บหนึ่งนะ เอ๊ะมานี่ดิเพื่อน อะไรไปมีปัญหาอะไร หืม รักผมหรือเปล่ารักผมไหม หืม รักผมหรือเปล่าพี่ชาย
ไม่รัก
อ่ะจะไปรับผมหืม
ไม่
ผมรักไปแล้วทุกคนนะจ๊ะ
ก็ไม่รักไง
เฮ้ยผมรักนะเก็บไหมหืม โอเคเปล่าผมรัก
ใครวะ
นะทำไมไม่รู้จักผมอ่ะหืมผมได้จะตายไม่รู้จักหรือไง นั่งตรงไหนวะ
รู้จักค่ะ
ไปไปไปถอยถอยถอยหืมเพื่อนผมเองเมื่อกี้เพื่อนผมเอง ผมให้มันมานั่งข้างๆเมื่อกี้
อ่ะ
เพื่อนผม
อุ๊ย
เป็นไงบ้าง
เป็น ค่ะ
เพื่อนผมเองมันอยู่มา7 ปีแล้ว7-8 ปีแล้วผมบอกให้มันออกไม่ออกสักทีเนี่ย
อุ๊ยทำเนียนมากเลยนะ
อุ้ยอุ้ยรู้ด้วยรู้ด้วยโอเคครับขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับ
โอเคค่ะ
ไปรอดูใน YouTube ได้เลยนะครับ
อุ๊ย
สวัสดีครับพี่ชายพี่สาวทั้งหลายครับสวัสดีครับ
วัยรุ่นรถแข่ง
สวัสดีครับ
ไอพี่ชายพี่ชายรู้จักช่องนี้ป่ะพี่
อ่ะ
ช่อง
อ๋อไม่รู้จัก
เอาใจเย็นใจเย็นช่อง YouTube ช่องเนี้ยพี่ นะ
ลอง
ช่องที่เขาไม่ดังอะพี่เขาไม่ดังอะ
เออ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับพี่อยากรู้จักเพื่อนผมป่ะพี่
นะ
KTUF
เนี่ยเพื่อนผมนะผมเรียกเพื่อนผมมาไปหนึ่งนะเฮ้ยมานี่ดิ อะไรไปชอบผมหรือเปล่ารับผมไหมหืม เดี๋ยวทุกคน
ไม่รักครับไม่รัก
อะไรไปทำไมไปรับผมหืมผมรับไปแล้วทุกคนเลยจ้ะเก็บไว้หืม
มึงแบกภาษีประชาชนนะกูจะไปร่างเลยละ
อะไรไปผมว่าไปเราคืนแล้วไงคนละพันสองพันไม่เห็นหรือไงหืม ก็ให้ไปแล้ว
มันพอที่ไหน
ไอ้ไม่ต้องพอดิไปเราทุกคนนะไปซื้อมาบ้านกินได้หลายวันเลยหืม เก็บไหมหืม
ที่มึงมีตังค์ที่มึงก็ไปยืมประเทศอื่นมาไม่ใช่อะไรควาย
ไม่ยืมอะไรผมไปขอมาผมไม่ยืมนะยืมแล้วไม่ให้คืนด้วยเอาเปล่าหืม นะ
เออมึงอย่าเป็นเถอะ
แล้ว
นายกประเทศเนี่ย
ก็ผม
ไปไกลส้นตีนกูได้ควาย
ใจเย็นครับใจเย็นนะอายุวันโนสุขังพลังเจริญพรนะโยมเดินทางปลอดภัยตายอย่างสะดวกนะโยม
ไม่ โอ้ไม่ได้ด่าลุง
โอเคครับ
ด่าลุงกู
อาตมาเข้าใจโยมสงบสติอารมณ์ก่อนนะโยม
ลุงยุตุ
นะโยมโยมรับพรนะโยม อายุวันโน สุขัง พระลัง โอเค เจริญพรนะโยม โอเคไหมสงบสติลมให้เย็น
นะ
เดี๋ยว
คำอะไรครับใจเย็นครับใจเย็น
ไม่อยากค่ะมาเก็บทรงก่อนแป๊บนึง
เก็บทรงไม่อยู่ก็ตายอยู่ดีอะ
เก็บแป๊บนึง
อืม
<coughs> สวัสดีครับพี่ชาย พี่สาว พวกคุณ
กูขำไม่ใช่
พวกคุณยืน
สวัสดีเจียว
สวัสดีครับ พวกคุณรู้จักผมหรือเปล่า
ทำไมต้องเอาเหือวะ
ผมคือผู้ที่มีบารมีที่สุดแล้ว พี่น้องทุกคนยืนนี่มากี่ชั่วโมงแล้วหรอ
เออ ยิงมึงโดน
ขำอะไรกันนะ
โอ้ยเหี้ยคนกำลังจำ
ใจเย็นดิครับ เก็บทรงแป๊บหนึ่งนะโยม โยมเก็บทรงหน่อยนะโยม
กูแดกเหล้าก่อน
ใจเย็นดิครับ กัญชาก็แค่ใบเขียวๆแต่ถ้าอยากเสียวไปเล่นตรงนู้นนะไปไกลๆซะ
ใช่ไปเลยตอนเนี้ยไปเลย
ขอบคุณครับอย่าลืมไปดูตัวเองใน
ทำเสียงปลาบู่ให้ดูหน่อยดิ
อย่าลืมไป ป้าบัวโอเคได้ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ฮะ
ป้าบัวไหมป้าบัวปลาทูอะปลาทู
เออเสียง
ปลาทูก็ได้
ปลาบู่ปลาบู่ที่มันอยู่ในน้ำอ่ะ
ป้าบัว ปุ๊บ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 โอ้
เอาแบบเอาตอนมันจมน้ำอ่ะกำลังจะตายอ่ะ
ยังไงวะ
บ้าแล้วกู
ปลาบูขาดออกซิเจน
เฮ้ยพูดเสียงผู้หญิงให้ฟังหน่อยดิ
สวัสดีค่ะไม่เหมือนไม่เหมือน
เอาแบบเอาแบบ
เฮ้ย
ขาดออกซิเจนอ่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่ มันไม่เหมือน
ไป ไปเลยไกลๆติ่งไปไปเลยไกลไหม
อะไรครับเนี่ย บ๊ายบายครับขอบคุณสำหรับที่ให้ผมมาทำคลิปร่วมกันนะครับบ๊ายบายครับเจอกันในคลิปครับ
ฮะ
<laughs> ก็โอเคครับวันนี้ก็ขอไว้เพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับมาสัก2ทีมพอ ปิดท้ายเลยครับทีมสุดท้ายไปดูกันนะครับ สวัสดีครับฮัลโหลครับ อ้าว อ้าวอยู่ๆก็เตะออก โอ้โห เตะผมโอเคดิ โอเคครับก็ขอไว้เพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนละกันนะครับสวัสดีครับพี่น้องทุกคนนะครับ บ๊ายบายครับขออย่าลืมดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยนะครับบ๊ายบายครับ
Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears.